สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับโอเควันนี้ก็พบกับสวนชวนชมคุณต๋องเช่นเคยครับผม วันนี้นะครับต๋องก็จะพาทุกท่านนะครับขับรถไปที่ร้านสะดวกซื้อไม่ใช่นะครับร้านทุกอย่าง20 บาทครับผมเพื่อที่จะไปซื้อกระถางชวนชมครับหรือว่ากระถางปลูกต้นไม้นั่นเองครับผม แต่ว่าไม่ได้ซื้อกระถางแบบสำเร็จนะครับจะซื้อกระถางเพื่อมา DIY นะครับมาประดิษฐ์นะครับเพื่อลดต้นทุนนั่นเองนะครับผม ถ้างั้นนะครับไปชมกันเลยครับผมว่าจะไปแวะที่ร้านไหนครับผม ขับรถอยู่นะครับผม โอเคและแล้วเราก็มาถึงที่ร้านทุกอย่าง20ครับผมเป็นลักษณะแบบนี้นะครับขายสินค้าเบ็ดเตล็ดครับผมไม่ว่าจะเป็นการประมงครับการเกษตรนะครับ ทุกอย่างเลยนะครับความสวยความงามนะครับทุกอย่างมีอยู่ในร้านนี้นะครับผม มาดูที่เป้าหมายของเรานะครับวันนี้ก็ราคานะครับกระถางนะครับแล้วก็พร้อมขนาดนะครับว่าขนาดใหญ่เล็กนะครับ ใบนี้25 บาทครับผม แล้วก็มาดูอีกขนาดหนึ่งจะเป็นทรงตื้นครับเมื่อกี้ทรงลึก ทรงตื้นนี้25เท่ากันครับ พวกนี้ผมจะซื้อไหมไม่ซื้อครับผมจะมาซื้อที่กะละมังครับกะละมังในที่นี้ก็คือจะเอาไป DIY นะครับประดิษฐ์เป็นกระถางชวนชมนะครับ ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านะครับพลาสติกที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็เราเอาไปประดิษฐ์นะครับ ทำการเจาะรูนะครับเพื่อการระบายน้ำได้ดีนั่นเองครับผมก็เป็นกระถางชวนชมใบใหญ่นะครับกว่าขนาดของกระถางที่เขาทำมาสำเร็จรูปนะครับราคาเท่ากันเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมขั้นตอนการทำกันเลยครับ โอเคครับผมนี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะครับอุปกรณ์แรกก็คือง่ายๆเลยครับต้องมีสว่านแค่นี้เองครับผมในการ DIY นะครับ DIY ก็คือการทำด้วยตัวเองครับผม การทำชิ้นงานด้วยตัวเองครับ เรามารับชมครับขั้นตอนการทำเราก็เริ่มจากการเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊ก นี่ฮะ นี่เลยฮะ เอากระมังนะครับกระมังสามารถซ้อนกันได้4ใบนะครับ4ใบนะครับผมเคยซ้อนกันได้4ใบครับเราก็เอากระมังซ้อนกันครับเพื่อที่จะประหยัดเวลานะครับผมนะแล้วก็ประหยัด ทำให้การทำงานนะครับสะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้นครับก็ซ้อนกันเลยนะครับเจาะครั้งเดียวมันจะทะลุ2ใบนะครับผมเนี่ยฮะเจาะเข้าไปเลยครับผม มาดูมาแพนกล้องนะครับ มุมก้มครับผม เนี่ยฮะ ก็เจาะครับเจาะเข้าไปเลยครับอันนี้จะเป็น2รูครับผมส่วนบน เนี่ยฮะก็ทะลุแล้วนะครับผม เนี่ยฮะง่ายๆเองครับ เนี่ยฮะ ก็ลดต้นทุนไปได้เยอะครับ ในการที่เราจะเอากระมังนะครับ มาทำเป็นกระถางชวนชมครับผม นะฮะ ด้านบนเราทำ เจาะรูคู่นะครับรูคู่ก็คือช่องละ2รูครับผม เจาะรูเพื่อการระบายน้ำได้ดีนะครับของกระถางนั่นเองนะครับผม นะฮะ ระมัดระวังด้วยนะครับในการใช้เครื่องมือนะครับ ด้านบนสุดนะครับขอบบนสุดนะครับเราจะเจาะรูคู่นะครับ รูต่อมานะครับอย่างละ1รูครับผมนะฮะช่องละ1รูครับ นะฮะช่องละ1รูครับ นะฮะ นี่ก็คือเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว คราวนี้นะครับผลงานที่เราได้นะครับก็เป็นกระมังนะครับที่เป็นลักษณะเป็นกระถางเลยนะครับกระถางชวนชมเลยนะครับผมก็เอามาเจาะรูด้วยสว่านนะครับ รูระบายน้ำมันจะได้สวยขึ้นนะครับในที่นี้นะครับในสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบพระคุณนะครับสถานที่นะครับก็คือ ตาครับผมตาผมเป็นช่างครับก็คือซ่อมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์รถไถนานะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับซ่อมหมดครับผมก็คือคนเก่งของเราครับก็คือตาทัศน์นั่นเองครับผมสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวก็จะพาทุกท่านนะครับไปชมผลงานที่ได้จากการ ปลูกนะครับชวนชมในกระมังนี้นะครับที่สวนชวนชมคุณต๋องครับผมก็ขอบพระคุณครับ
และนี่ก็คือชิ้นงานที่เราได้จากการทำ DIY นะครับ กระถางชวนชมด้วยงบประมาณน้อยๆนะครับผม นำกระมังนะครับมาเจาะรูด้วยสว่านนะครับ เพื่อการระบายน้ำของกระถางนะครับ ดูฮะ หมุนโชว์นะครับต้นนี้เป็นสายพันธุ์อาราบิคัมครับผม ที่เคยลงแบ่งปันท่านผู้ชมนะครับไม่ราคาไม่แพงเลยครับผม ต้นนี้ครับ สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ4กระถางนี้มีแต่แน่นๆครับผม ครับสำหรับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยที่ติดตามรับชมนะครับก็ถ้าหากไม่พลาดคลิปใดๆนะครับก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผม สวนชวนชมคุณต๋องนะครับก็นำสาระดีๆเทคนิคดีๆนะครับมาแบ่งปันท่านผู้ชมผ่านช่อง YouTube สวนชวนชมคุณต๋อง Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็สวัสดีทุกท่านครับ